แกไม่เหนื่อยไหมถามจริงเหอะ มาทีไรก็แพ้
เฮ้ย
เจอจนเบื่อหน้าแล้ว มาสู้ด้วยตัวเองหรือเปล่า
ไม่มี <laughs> ไม่มีทางที่ข้าจะมาสู้ด้วยตัวเอง
ตลอด
ครั้งที่แล้วเว้ย เด็กมันอ่อนไป แต่ครั้งนี้ ถ้าเองเห็นนักรบ สอง
มึงนึกคำพูดที่ดีก่อนไปหยอดเข้ามาเล่น
ถ้าเองเห็น แม่ทัพของข้า
เออ
10 นิ้วของเอง จะต้องมากราบที่ เท้าข้า
ใครกัน ใครกันจะสูงส่งขนาดนั้น เรียกมาสิพ่อตา
อยากรู้
คุยตลอด
ไอ้หนู
จ้ะพ่อ
ไม่เห็นมีแน่จริงสักคน
เจอ
อยากจะเห็นหน้านะ
ไหวไหมเนี่ยแก
เนี่ยเหรอ ท่านแม่ทัพ
นี่เว้ย
ไหวไหมเนี่ยแก
เอาเลยครับ ตอนนี้ผัวกับ
กาวิน
พ่อแม่ทัพแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยหนู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กาวิน
ไอ้หนู ไอ้หนู ปัดดิปัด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 ดิปัดดิ
กาวิน
ไอ้หนูปัดดิปัดดิ เฮ้ย
กาวิน
ไอ้นี่ก็ห้าวแป๊ดเลยเจอเมีย
คิดถึงจังเลย
อยู่กันกลางคำโพลงชัย
ไม่เจอตั้งนาน
นิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยน
นี่ไม่ได้นะเว้ย
ไอ้จะบ้าไงผัวเมียมึงฟันกัน
ไม่ได้เว้ย
กาวิน
หญิงเมืองอินทปัตก็มีสัตว์วาจา
ข้ามันหนู
เมื่อผัวมาผิด สัญญา จะขอฆ่าผัวเสีย
โอเมียจางกาวิน ผั
เฮ้ยออกไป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 
วได้ยินคำด่า เพราะพี่ นั้นผิดสัญญา
ก็รู้นี่
ยอมให้เมียดังว่าเสีย
เฮ้ยออกไปออกไปไป
ถึง น้องด่าพี่ก็จะฟังเพราะพี่ นั้นยัง รักเมีย
ไม่ต้องมาปากดี
กาวิน กาวินฟังพี่ก่อน
คุณพ่อเริงชัย
กาวินรู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้ ลูกของเราทั้งสองคนโตเป็นหนุ่มแล้ว ทุกวันนี้พี่เรืองชัย ได้ยินแต่เสียงลูกร้องถามถึงกาวิน พี่ก็ไม่รู้ ว่าพี่ต้องทำยังไงดี พี่ก็คิดถึงถึงกาวินใจจะขาด กาวินกาวินคิดถึงลูกหรือเปล่าถ้ากาวินคิดถึงลูกกลับบ้านไปกับพี่นะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
พ่อ
กำลังจะได้ที่แล้ว
ไอ้หนู
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฟังไว้นะ
จะพ่อ
มีโอกาสนะ ฟันได้ฟันมันเลย ถ ถ้าเองฟันมัน มันตาย แต่ถ้าฟันมันฟันเองน่ะ เองท้องนะลูก
เฮ้ยพ่อนี่
อุ้ยดี
พูดมาดีๆสิ
กาวินเข้ามาจริงเหรอ
ผมว่าเลิกใช้ระวังตัวนะ
กาวินใจเย็นก่อนสิฟังพี่ก่อน
ไม่ต้องปากดี
กาวิน
เอาเลยหนู
คุณพลชัยทำศึกอยู่นะ
บ้าจริงๆเลย
เก่งนักไม่ใช่เหรอ
ฟังพี่ก่อน
เข้ามา
กาวินใจเย็นก่อน
เจ๊เจ๊คุณพลเจ๊
เอาเฮ้ย ฆ่าหนู
ไม่ฟังก่อนเล่า เข้ามาอย่าฆ่าพี่นักใช่ไหม
ใช่
เข้ามา ไป กาวิน
ไป มีโอกาสแล้ว
และแล้วคุณพล
ไป
ชัยก็ถูกนำตัวไปครับ